ดูดูดูถอยถอย
เออถอยถอยถอย
ถอยเลยถอยเลย
ถอยเลยถอยเลยถอย ถอยเลย เอานั่ง
ถอยถอยเดี๋ยวน้องเพชรทำได้แล้ว
เออน้องเพชรทำได้แล้ว
ถอย
ถอยเลยถอยเลย เก่งเดี๋ยวเก่งขึ้นก่อน
ขายขนมเส้นนี่นี่
ดูเพชรดูเพชรดูเพชรเดินนางแบบ ยายดึงกางเกงขึ้นให้สูงๆเลยเดิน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 เอาขาเท้าเอวด้วยเท้าเอวด้วย เอออุ้ยพี่พลอยพี่พลอยน่ารักจังเลยวันนี้พี่พลอยอ่ะ ดูชุดพี่พลอยค่ะ น่ะดูชุดน้องเพชรค่ะ อ่ะเดินค่ะเดินแบบค่ะเดินแบบ เออ
นั่งติง
อ่ะนั่งตรงนี้อ๋อ
เอาเลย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 
อะไรล่ะลูก
นี่ช่วยจะทำ
อ๋อยวดทำขนมจีนเนี่ย <laughs> ยูทวดทำอ่ะยูทวดทำ
ทำพอเลย
เออทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะทวด
ช่วยทำพอเลย
เออ ทวดทำพลอยเลย ทวดทำพลอย
ได้ไหม
เพชรเล่นไหม แม่นค่ะ <laughs> คอยดึงขึ้นให้แล้วมันยาวไหม ซักเราแบบ จะเละลง
เอาเอาไปไหนพลอยทวด
อ๋อทวดแมวไปไหน
ที่ไปไหนไปไหน
ทวดแมวไปไหนทวดแมว ไปห้องน้ำอีกแล้ว ทวดปวดท้องทวดปวดท้อง ทวดปวดท้อง
เอาเขาเนี่ยเอา
<laughs> ชุดเพชร <laughs> พอใจเสด็จอะพวกข่อยดึงขึ้นนั่งแต่ เดินแบบให้พวกข่อยเบิ้งเสด็จ ไม่ออกไปนะลูกนะไม่ออกไปนะคะ เข้ามาค่ะมันสกปรกข้างนอกอะลูก อู้ดบักลำไยไม่ใช่เล็กแม่ ป้าด
ย้อนใช้เงี้ยนบ่นแล้วหนักไหล
ฮะ
หนักไหลขนาดนัก
ฮะ
ดู
ดูกางเกงเออดูกางเกงก่อนเดี๋ยวเขาให้ดู ว้าวมีคนส่งดาวให้แล้วขอบคุณค่ะ
ดู
แต่ดูโอ้ <laughs> เปิดหมักไม่คอยดึงคอยดึงขึ้นไหนเดินได้เดินแบบนี้เหรอเนี่ยอะหมุนอะหมุนอะหมุน เว้าง่ายเลี้ยงง่ายทุกอย่าง แต่ว่ามีขี้โกงหม่องเดียวเท่านั้นล่ะนี่
ของทวด
ของทวด
เออ อาตีแมงวัน
แต่มามา
กางเกง เอ้ย เพื่อน เพื่อนมักหลายเด้เนี่ย เพื่อนพูด อามุนค่ะ มุน
เจ้ามีลูก
อามุน
ใกล้สิออกไป
ใกล้สิออกแล้ว จ้า จ้า อะไรอะลูก โอ้ย ไอ้กะนางแบบเด้น่ะ นางแบบ อ่ะ นางแบบเดินหน่อย เบมเดินแบบหน่อยลูก อ่ะ ชุดสวยมาก โอ้ น่ะ เดินแบบสวยมาก เอ้ย นางสาวพลอยมณี ปุริสายค่ะ เออ เออ มันยิ้ม
พลอยสาย
หนูชื่อเด็กฮะ
ชื่อพลอยมณีบอก
แม่น หนูชื่อนางสาวพลอยมณี ปุริสายค่ะ โอ้ย ตีดากประพุน
พลอยแล้วไม่แล้ว อันนี้คนนี้ล่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเพชรสวย อะไรลูก
น้องเพชรจัง
โอ้ ลุงเพชรตีตูด โอ้ย พี่บอยตีตูด อ๋อ ตีตูดนะ เดี๋ยว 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 ตาย โอ้ย
ตายจนเอา
เจ็บรอค่ะ เจ็บค่ะ
ผู้หนึ่งคือพลอยมณี มันโดนเนาะ
ร้องไห้เลย
คือความคิดแต่แล้ว มันโดน มันเป็นสิแหละ
เอา โดนแย่งอีกแล้ว โดนแย่งไปแล้ว ระวังนะลูก ระวังมาให้ทวดนะคะ คน คน โอ้ย ระวัง ระวังลูก ถอย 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 ถอยมา ถอยมา ไม่เอา ไม่เอาค่ะ น้องเพชร โอ้ย เจ็บจัง